สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องเด็กป๋ายดอยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปจับปลาที่ Duluth นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เพิ่งออกมาจากที่ร้านนะครับ วันนี้เราออกมาก่อนเวลานะครับ ร้านปิด 9 โมง แต่ว่าพวกผมออกมา 7 โมง แล้วก็ขับรถไปประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆ ก็น่าจะไปถึงที่ Duluth ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งน่าจะได้อยู่มั้งนะ แล้วก็รีบตักปลาแล้วก็กลับมาน่าจะก่อนเที่ยงคืน ก็มาถึงบ้านประมาณตี 2 นิดๆ ก็พรุ่งนี้ต้องทำงานต่อ โอเค เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่ Duluth นะครับ โอเค ไว้เจอกันครับ
ꓥꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓑꓱ ꓫꓬ ꓞꓹ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴꓽ ꓙꓱ ꓮ ꓔꓳ ꓬꓲꓼ ꓬꓲꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓫꓬ ꓙꓰ ꓪꓴꓽ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓐ ꓥꓪ ꓱ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓙꓰ ꓚꓬꓹ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ꓿
สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องเด็กป๋ายดอยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Duluth มาจับปลา smelt อะไรไม่รู้สักอย่างนะ เหมือนคล้ายๆกับปลาอะไรนะ ปลาซิว ปลาซิวบ้านเรานะครับ วันนี้คนเต็มเลยที่ Duluth นะครับ ดูบรรยากาศ แต่ว่าคงไม่เห็นแล้วนะ เห็นอยู่ นั่นแหละ แล้วอากาศหนาวมาก แล้วก็ว่าไปดูกันว่าจะได้ปลาเท่าไหร่ จะได้ปลากี่ตัว โอเค ไป
Yeah, go ahead.
ว้าว นี่
You want more? The guy down there, after this group, that group, they're pulling like crazy.
Oh, really?
Every net you want to capture in the net.
Oh. Yeah. Thank you, thank you. นี่นะครับ ทั้งแถวเนี่ยที่มันเป็นไฟมาเส้นเนี่ย จับกันทั้งแถวนะครับ เห็นพี่เขาที่อยู่ตรงนี้เขาบอกว่ากรุ๊ปแถวนั้นน่ะ โอ้โห ตักมาได้ทีแบบเป็นถังเป็นถังเลย แต่ว่าของพวกผมเนี่ยไม่รู้ <laughs> โซนนี้มันไม่น่า มันเงียบเหงาเหลือเกิน โอเค เราไปช่วยกันลุ้นว่าจะได้ปลาเยอะป่ะ โอเค นะครับ
ꓓꓻ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓕꓯ ꓠꓯ ꓥ ꓡ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓟ ꓓꓻ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓕꓯ ꓬꓰ꓿
ถ่ายวิดีโอครับ ขอให้ได้อย่างนั้นครับอย่านะ
ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓒ ꓛꓬ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓪ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ
ငါတို့ထင်းကုန်တော့ ငါပြန်မလို့ ငါမရမရမသိလို့။
နင်ထင်းလည်း အလောက်ပဲယူလာ
လာလေမလေး တင်းထားလေ နေရလေ မလောနဲ့လေ ဒီမတရားလည်း ရမ်းလောလာ။
ဟေး ငါတို့ ငါကတဲ့လူရောက်လာပြီ ဟေး။
ကံတော့ ကြီးကြီးပဲ။
မွာ
မွာကစား But the best.
ไป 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 มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับของเรา จะได้หรือเปล่า เอ้ย ได้ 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 ได้หน่อย โอ้ย โอ้ย หลุดมาแล้ว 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 เร็ว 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 โอ้ รอบนี้ได้เยอะ รอบนี้ ไป รีบ รีบไป รีบ รีบไป รอบนี้ได้เยอะ ได้เยอะ ดี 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 โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เออ ดี ไม่ใช่ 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 ดู ดู ของเราก็มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่ม
แล้ว นี่ครับ มาแบบนี้แหละ เอา ขอดูสักตัว คล้ายๆ ปลา คล้ายๆ ปลาซิวอะ โอเค ไป ลุยต่อ ตอนนี้ปลาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เดี๋ยวมา โกก็ถึงมาโก เออ โอเค โอเค โอเค
นี่เขื่อนไม่ได้ละ ก็ยัง
อย่าให้หลุดนะ กำลังล้าง ปลาล้างอยู่ ทั้งแถว ฝั่งนู้นก็มี จับกัน 1 ปีมีครั้งเดียว อาจจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค
ครั้งนี้ได้มากกว่า
ครั้งนี้ได้เยอะกว่า มีสองคนอยู่ในน้ำ
โอ้โห ดูสินี่เต็มเลย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้าง
แล้วป้านี่ไม่เป็นไร
โอ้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 แกแกแกခုဆိုရင်တော့ခုဆိုရင်တော့ โอ้ငါးတွေပေါက်ထွက်ပြီးလွတ်ကုန်ပြီ Okay, as you see here, here's a lot of fish, a lot of fish, a lot of fish, a lot of fish. Do you see it?
รอบนี้เอาปลากับผมนี่มันหมา
โอ้အများကြီးပဲ
หนึ่งสอง
น้ำเข้าอ่ะ
ဟိုဟိုဟို
โอ้ยมา
ညီမ
ตาเขามองทุนนี่มาหมดจีละเย่ตะเขาอะไรเราปลา
ဒါတခါကောပါ အဲဆရာတော့စီကြောရေးငါတော့ရေချိုးပေးနေပါ
Go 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 ไปลึกๆหน่อย
妈妈，
အရှခွာ的啦。
我画的老
啊。
妈跟到嘛等我。
是咋我咋这个？
အိုး တောင်းချမ်းလိုက်ပြီနော်ငါးတွေများတော့
是咋我咋都在自留是。
ไล่มึงอะวิดีโอเอาละเกือบเต็มแล้วอีกนิดเดียว นี่นี่
มา
เออเออเอาละหนาวก็หนาวเกือบเต็มโอเคโอเค Thank you อาจารย์ Thank you. โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้ว พูดคร่าวๆก็คือเราออกจากที่บ้านเรา หลังจากที่เราทำงานเสร็จ แล้วเราจะต้องขับรถจากที่บ้านเราเนี่ยเซนพอลเนี่ยไปที่ Duluth เนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆเอาไปถึงประมาณ 11 โมงเกือบเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็เราก็จับปลากัน จนถึงประมาณตี 3 ได้มั้ง ตี 3 นิดๆ แล้วก็เก็บของเก็บของนู่นนี่นั่นมาก็ออกจากที่ Duluth มาก็ประมาณตี 3 ครึ่ง ตอนนี้ก็มาถึงบ้านก็ 6 โมงเช้านะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องเด็กป๋ายดอยไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ